คลายข้อสงสัยกันได้แล้วนะคะ หลังจากที่หลายๆคนตกอกตกใจค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น ในขณะที่กำลังแสดงคอนเสิร์ตอยู่ที่เมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียนะคะ จู่ๆเจนนี่ BLACKPINK ก็เดินออกจากเวทีไปเลย จริงๆแล้วคือเธอมีปัญหาสุขภาพค่ะทุกคน เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน ระหว่างคืนที่ 2 ของคอนเสิร์ต Born Pink ของ BLACKPINK ในเมืองเมลเบิร์นค่ะ เจนนี่ออกจากเวทีกลางคอนเสิร์ตไปเลยโดยที่หลายๆคนไม่คาดคิดนะคะ หลังจากนั้น YG Entertainment ต้นสังกัดก็ได้ออกมาแถลงการเป็นภาษาอังกฤษเกี่ยวกับสุขภาพของเจนนี่นะคะ ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยคือ เราเสียใจที่ต้องแจ้งให้ทราบว่าระหว่างการแสดง Blackpink World Tour Born Pink in Melbourne เมื่อวันที่ 11 มิถุนายน เจนนี่ สมาชิก BLACKPINK ไม่สามารถขึ้นเวทีต่อจนจบได้ เนื่องจากปัญหาสุขภาพ เราอยากจะแสดงความขอโทษอย่างจริงใจต่อแฟนๆ ทุกคนที่สนับสนุน BLACKPINK และผู้เข้าร่วมงาน เราขอความเข้าใจจากคุณในสถานการณ์นี้ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยเจนนี่ตั้งใจจะแสดงให้จบนะคะ แต่ว่าเธอต้องทำการปฏิบัติตัวตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ที่อยากจะให้เธอพักผ่อนอย่างเพียงพอ แน่นอนนะคะว่าเธอต้องเสียใจมากๆ แล้วก็แฟนๆ เนี่ยก็เป็นห่วงนะคะ แล้วก็เธอก็รับปากแฟนๆ นะคะว่าจะดูแลตัวเองให้ดีให้หายป่วยให้เร็วที่สุด เราเองก็เป็นกำลังใจให้กับเจนนี่นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับสาวๆ ทั้ง 4 คนด้วย อยากให้ดูแลสุขภาพนะคะ เพราะว่าจริงๆ แล้วเนี่ยยังมีคอนเสิร์ตอีกหลายแมตช์หลายประเทศเลยค่ะ สู้ๆ นะคะสาวๆ